เข้าใจผิดมาตลอด การห้อยพระที่ถูกต้องเป็นอย่างไร โดยหลวงพ่อฤาษีวัดท่าซุง ก่อนจะไปรับฟังก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อท่านจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางเรานะคะ พระของฉันหรือของของที่ฉันออกแจกก็ตาม ฉันไม่เคยบอกว่าของของฉันเป็นของคงกระพันชาตรี อันนี้ต้องจำกันไว้ด้วย ใครที่รับของของฉันแล้วจงทราบว่าฉันไม่เคยรับรองเรื่องคงกระพันชาตรี เพราะเรื่องนี้ถ้าใครรับรองคนนั้นก็โง่ มันเป็นกฎของกรรม คนที่เหนียวเหนียวยิงไม่ออกฟันไม่เข้า แต่ก็ทะลุทุกราย ถ้ากรรมชั่วมันเข้ามาถึงแล้ว กรรมใดที่เป็นบาปมันก็เปิดโอกาสให้คนหนังเหนียวนี่ตายเพราะอาวุธนับไม่ถ้วน ความมุ่งหมายในการใช้พระคล้องคอ โดยมากพวกเรามักเข้าใจผิดกัน ที่พระท่านทำไว้ให้คล้องคอ ก็หมายถึงว่าบุคคลที่มีใจเคารพในพระพุทธเจ้า มีใจเคารพในพระธรรม มีใจเคารพในพระอริยสงฆ์ แต่ทว่ามีกำลังใจในการเข้าถึงพระรัตนตรัยทั้งสามประการยังอ่อนอยู่ ฉะนั้นจึงได้ทำรูปเปรียบของพระพุทธเจ้าก็ดี รูปเปรียบเทียบของพระสงฆ์องค์ใดองค์หนึ่งก็ดี ที่เป็นที่เคารพนับถือห้อยคอไว้ ถ้าหากว่าเรานึกถึงพระท่านไม่ออก จะได้นำพระขึ้นมาดู รูปนี้เป็นรูปขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่ทรงแนะนำให้เราปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ ตามระบอบแห่งความดี ที่เรียกว่าพระธรรมวินัย นี่คือความเป็นจริง ความมุ่งหมายของผู้ที่ทำต้องการอย่างนั้น หมายความว่าคนที่มีพระห้อยคอ ควรจะทำใจอย่างพระ หรือมิฉะนั้น คนที่มีพระห้อยคอ ก็ควรจะทำตามพระแนะนำให้ปฏิบัติดี ปฏิบัติชอบ แต่พวกเราก็กลับมาพลิกแพลงเสีย เอาพระไปตีกับชาวบ้านเขา ไปยุให้พระตีกัน พระที่นำมาห้อยคอนี่ พระท่านทำขึ้นมาก็ด้วยอำนาจของพระพุทธานุภาพ อำนาจของพระพุทธานุภาพนี่สามารถที่จะช่วยคนที่ยังไม่ถึงอายุไขให้พ้นจากอันตรายได้ ที่เรียกว่าพระเครื่อง อันนี้ใช้ได้ แต่ถ้าหากจะเรียกเครื่องรางของขลัง อันนี้ใช้ไม่ได้ พระทุกองค์ท่านทำมาไม่ใช่ของขลัง ท่านทำมาด้วยวิธีที่เรียกว่าพุทธศาสตร์ ไม่ใช่ไสยศาสตร์ พุทธศาสตร์กับไสยศาสตร์มีค่าต่างกัน พวกของขลังนี่เป็นไสยศาสตร์ เขาทำมาเพื่อขาย สำหรับพุทธศาสตร์ เขาทำเพื่อการสงเคราะห์ เพื่อให้บุคคลที่มีพระประเภทนี้ไว้ มีจิตใจเคารพในคุณพระรัตนตรัย ถ้าไม่ถึงอายุไข ถ้าอันตรายของชีวิตพึงจะเกิดขึ้น ก็สามารถปลอดภัยจากอันตรายนั้นได้ ต่อไปนี้เป็นคำเล่าของหลวงพ่อฤาษีลิงดำแห่งวัดท่าซุง เมืองอุทัยธานี ท่านเคยเล่าให้ลูกศิษย์ของท่านฟัง แล้วมีการนำมาถ่ายทอดลงในหนังสือโลกทิพย์ปีที่หนึ่ง ฉบับที่หนึ่ง ปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบห้า โดยสิทธาเชตวัน ซึ่งอ่านแล้วพบว่ามีความน่าสนใจมาก และน่าจะนำมาเล่าสู่กันฟังเอาไว้ เพราะเป็นเรื่องที่หาอ่านได้ยากยิ่งในปัจจุบัน จึงขอนำมาเล่า ซึ่งมีเนื้อความตอนหนึ่งว่า ตลอดระยะเวลาที่หลวงปู่แหวนสุจินโน แห่งวัดดอยแม่ปัง อำเภอพร้าว จังหวัดเชียงใหม่ มีชีวิตอยู่นั้น ท่านไม่เคยสนใจเรื่องการสร้างพระเครื่องแปลกๆ พิสดาร ตลอดจนเครื่องรางของขลังเลย มีแต่พระและฆราวาสลูกศิษย์ลูกหาจัดสร้างขึ้น และขนไปให้ท่านปลุกเสกบ้าง ซึ่งท่านก็มีเมตตาไม่ขัดข้อง หลวงปู่แหวนท่านกล่าวเอาไว้ว่า ชาวบ้านทั้งหลายยังติดข้องอยู่ในโลกธรรม โลกิยสมบัติ ยึดถือตัวตนบุคคลเราเขา ยังเวียนว่ายตายเกิด ไม่มีโอกาสจะเป็นนักบวช กระทำจิตตัดกิเลส หาทางหลุดพ้นได้สะดวก จำเป็นอยู่เอง ที่ชาวบ้านจะต้องยึดถือพระเครื่องเป็นที่พึ่ง อย่างน้อยพระเครื่องก็เป็นจุดให้ชาวบ้านเข้าถึงความดี ระลึกถึงพระคุณของพระพุทธเจ้า จึงไม่ใช่เรื่องเสียหายที่ชาวบ้านจะมีพระเครื่องไว้ติดตัว หลวงปู่แหวนกล่าวไว้อย่างนี้ เมื่อคณะศรัทธาจากที่ต่างๆ ทั่วสารทิศหอบหิ้ว ขนเอาพระเครื่องรางของขลังไปให้ท่านปลุกเสกถึงวัด ปู่ก็เสกให้ ใครเอามาให้ก็ต้องเสกให้ไป ด้วยความเมตตานั่นแหละ หลานเอ้ย ตอนนั้นหลวงปู่แหวนท่านแก่ชรามากแล้ว ด้วยวิสัยสังขาร หูตึง เดินเหินไม่สะดวก ทางวัดจึงต้องจำกัดเวลาให้ชาวบ้านเข้านมัสการ ไม่ค่อยจะให้ท่านเดินทางไกลไปร่วมปลุกเสกพระเครื่องในพิธีพุทธาภิเษกใดๆง่ายๆ นอกจากว่าหลวงปู่จะยินดีเต็มใจไปเองจริงๆ ทั้งนี้ก็เพื่อจะถนอมชีวิตของหลวงปู่แหวนไว้ให้ยืนนาน เป็นมิ่งขวัญของวัดและประชาชน ผู้เคารพศรัทธาทั้งหลาย ต่อไปให้นานเท่านานนั่นเอง ว่ากันว่ามีสิ่งที่น่าสังเกตอยู่อย่าง คือพระเครื่องรางของขลังใดๆ ที่พระและฆราวาสนำไปขอเมตตาจิตจากหลวงปู่แหวนเพื่อให้ท่านปลุกเสกนั้น หลวงปู่แหวนจะปลุกเสกให้อย่างมากไม่เกิน เก้า นาที บางครั้งก็เสกสามนาที ห้านาทีบ้าง เป็นอันว่าใช้ได้ การปลุกเสกนี้ไม่มีพิธีรีตองใดๆทั้งสิ้น ต้องไปนอนอยู่ที่วัด รอให้หลวงปู่แหวนออกมาจากห้อง พอท่านออกมาก็ขนสิ่งที่จะปลุกเสกเข้าไปกราบนมัสการท่านทันที แล้วท่านก็จะทำให้ในเดี๋ยวนั้น ทำเสร็จปุ๊บก็เป็นอันสิ้นเรื่อง เปิดโอกาสให้ผู้คนอื่นๆ เข้าไปนมัสการท่านตามคิว ซึ่งแน่นขนาดอยู่ทุกวันไม่มีขาด หลวงพ่อฤาษีลิงดำท่านได้เล่าถึงบรรยากาศการปลุกเสกพระที่ลูกศิษย์ต่างถอดสร้อย รวมพระเครื่องต่างๆ รอให้หลวงปู่แหวนว่าพอใครขนเอาเครื่องรางไปวางเสร็จ หลวงปู่แหวนก็ตั้งท่าสงบใจส่งเคราะห์ อาตมาก็จับดูจิตของหลวงปู่แหวน ดูอารมณ์จิตของท่านว่าจะทำยังไง ครั้นแล้วก็เห็นอารมณ์จิตของหลวงปู่แหวนผ่องใสเป็นดาวประกายพรึกเต็มดวง ลอยอยู่ในอกท่าน เวลานั้นกำลังจิตของหลวงปู่แหวนก็คิดว่า ขออาราธนาบารมีขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ให้มาโปรดช่วยทำของเหล่านี้ให้เกิดความศักดิ์สิทธิ์เป็นมิ่งขวัญมงคลของบรรดาท่านพุทธบริษัทให้เข้าถึงพระธรรม โดยความจริงหลวงปู่แหวนไม่คิดว่าเสกให้เอาไปตีกันกับชาวบ้าน เอาไปปล้นชาวบ้าน ท่านเสกให้คนเข้าถึงธรรม ท่านนึกในใจต่อไป หลวงปู่แหวนก็อาราธนาบารมีของพระอรหันต์ทั้งหมด บารมีของพรหมของเทวดาทั้งหมด ตลอดจนกระทั่งครูบาอาจารย์ พอถึงพระอรหันต์ อาตมาก็เห็นหลวงปู่ตื้อ ปรีดมาถึงข้างหลัง เอากำปั้นลงหลังอาตมาปั๊บเข้าให้ แล้วถามว่า เฮ้ย มึงมานั่งอยู่ทำไมวะ อาตมาก็เลยบอกไปว่า นี่ พระผี ไม่ต้องพูด หลวงปู่แหวนเชิญพระผีนะ ไม่ได้เชิญพระที่มีเนื้อหนังมังสา มีหน้าที่อะไรก็ทำไป แล้วก็ได้เห็นกระแสจิตหลวงปู่แหวน เป็นประกายพรึก พุ่งออกจากอก สว่างเจิดจ้า ใหญ่เหลือเกิน คลุมเครื่องรางของขลังทั้งหมด แสงสว่างประกายพรึกของจิตพระอรหันต์เจ้า แทรกลงไปในเครื่องรางของขลัง อยู่ผิวด้านหน้ายันล่างสุด เรียกว่าคลุมหมด อาบลงไปหมดเลย โพลงสว่างสุกปลั่งไปหมด คล้ายตกอยู่ในเบ้าหลอม เป็นกระแสสว่างของจิตที่เยือกเย็น เต็มไปด้วยอำนาจพุทธบารมี เห็นแล้วรู้สึกเยือกเย็นสบาย อย่างประหลาดบอกไม่ถูก น้อมกราบในครูบาอาจารย์เหนือเสียงเกล้า หลวงปู่แหวนสุจินโน แห่งวัดดอยปัง อำเภอพร้าว จังหวัดเชียงใหม่ หลวงพ่อพระราชพรหมยาน หลวงพ่อฤาษีลิงดำวัดท่าซุง จังหวัดอุทัยธานี และขอขอบพระคุณท่านผู้ฟังทุกท่านที่มีส่วนในการรับฟัง ถ้าท่านชื่นชอบคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางเราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ